ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS ต้อนรับแก๊งพี่นาคเอมและเจ
เอ๊สวัสดีค่ะ
มส์
สวัสดีครับคือเขาห้ามเปิด
สวัสดีค่ะ
GPS เลยเหรอ
ห้ามเปิดเลยนี่ยังไม่รู้เลยเหรอว่ารายการห้ามใช้ ภารกิจของเอมและเจมวันนี้นะฮะตามหาของดังสามวัดนาค
ในกรุงเทพเหรอพี่
มึงจะไปไหนอยุธยาเลยอะ
เออเออพี่ไม่ไปไหนไกลนะตามหาตู้กาชาปองพระเครื่อง
พระเครื่องมีกระชับปองด้วยเหรอแล้วไอ้เชี่ยมูจะไม่คนอิมแต่เราไปได้พระพิฆเนศมาเราทำไงอะ
มันต้องสุ่มอ่ะ มันต้องสุ่มดู
มึงวงเวียนใหญ่อะมันตรงอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ตรงตรงตรงไม่ต้องข้ามไปเดอะมอลล์พี่มันจะให้เราเลี้ยวซ้ายอ่ะ
เดอะมอลล์ไหนท่าพระอะ
ใช่
กูว่ากูน่าจะมาเดอะมอลล์
วัดหน้ากลางอยู่ไหนอะ คนที่ไหนเนี่ย
แล้วเขินอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ บุรีรัมย์เหรอนี่มาขับมาจากบุรีรัมย์เหรอ
อยู่ในวงเวียน
ไปดิ กูไปด้วยดิโอ้มึงมัน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุยให้ได้เรื่องก่อนจะตามเข้าไปแล้วเฮ้ย
มึงจอดต่อยกูดิ สวยครับผมวัดหน้ากลางอยู่ไหนคะ อ้าว
เอ้า
คนคริสต์เหรอไม่ใช่
แล้วไปถามเขาคนคริสเหรอ บางทีเขาก็ไม่รู้ที่เฉยค่ะ
อ๋อคนพุทธไม่จำเป็นต้องรู้ตรงนี้หรอ
เออคนพุทธก็ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าวัดอยู่ไหนค่ะ เหลืออีกยี่สิบนาทีเท่านั้นครับ
ว่าเราได้จอดปั๊มกันแน่เลยดูจากตัวแล้วพี่เผือกอยากรู้อะไรรีบถามไปนะน่าจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงท้องกันเออ
น่าจะ